เออ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราก็อยู่กับ อี ไอ อีกแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็น deck profile หรือเขาเรียกว่าอะไร
deck profile
deck list เหรอ
อ่า deck list การ
เออประมาณนี้
จัด deck นะแต่ว่าขั้นตอนในการใส่ว่าเอ้ยตัวนี้มีตัวอะไรบ้างนี่ก็เป็นคลิปแรก
แนวทาง
แนวทางแนวทางการจัด deck นี่เป็นคลิปแรกอ่าในการจัดให้ดูกันนะครับโอเคนี่เป็นนี่เป็นเอ่อสายอะไรโกพาดิน
ใช่ Liberator Liberator อ่าโมนัสซันจูรี่อัลเฟด
สายอะไร อ่าโมนัสอ่าถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย
เริ่มที่เกรดศูนย์นะครับผมก็จะใส่เป็นเอ่อ Liberator
แห่งความใฝ่ฝันนะฮะอารุณ
อารุณเอาคุณอ่านเลยฮะ
แล้วก็เราใช้เป็นผู้เริ่มต้นนะครับเอฟเฟกต์ก็คือนำ unit นี้เข้า soul แล้วก็
เอาบัตเตอร์เบด
อ่า
ไว้บนสุดของกอง
อ่าเอาไว้บนส่วนของกอง
จากในกองไว้บนสุด
ก็เป็นสายที่สนับสนุนกับอ่าโมนัสได้เป็นอย่างดี
โมนัส
ก็ trigger ก็จะเป็น
critical trigger ใส่แปดใบ
ใช่ไปก็จะเป็น draw trigger
ใส่สี่ใบ
สี่ใบแล้วก็ heal trigger อีกสี่
ฮิวใส่สามฮิวใส่ใบเดียว
เฮ้ยว้าวว้าว เออสี่ใบโอเคเกรดศูนย์ก็เท่านี้ โอเคต่อไปก็มาเริ่มกันที่เกรดหนึ่งกันเลยดีกว่าสำหรับเกรดหนึ่งสี่ใบแรกที่เราจะใส่คือ Liberator ฝนเดือนห้าบรูโน่ตัว
คนนั้นหกใช่ไหม
เออเฮ้ยไม่ใช่บรูโน่ไม่ใช่ ฝนเดือนห้าบรูโน่นั่นเองก็มีความสามารถในการ boost ที่รุนแรงนะฮะตีทีนี่แทบร้องไห้ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ เออโอเปกา
ไปการ์ด อันนี้จะใส่เป็น อันนี้จะไม่ใส่วินเทนวอลนะ เพราะว่ามันเปลือง counter blast
อ่ะฮะ
หลักๆก็คือเปลือง counter blast ก็ใส่ไว้นี้แทนก็แล้วกัน
ก็ต่อไปจะเป็น Liberator Liberator แห่งแรงกายภาพ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โซรอน
โซรอนโซรอนนะ
ใส่สามใบพอ เพราะว่าถ้าใส่สี่ใบอ่ะจะออกเยอะเกิน
อ่าฮะ
ใส่สองก็ออกน้อย
โอเคสามใบก็แล้วพอดี
สามใบพอดีใช่
ไปก็เป็นตัวหงายแดงของเรานั่นเองกับ Liberator แห่งอะไรเนี่ยลุงสีเขียวเหรอ
อะไรวะ ลูกสีลูกสีขาว
อะไร ลุงสีขาวอ่าเบริน
อ่า
อ่าที่มีความสามารถในการหงาย damage ตาม Blaster Blade บนสนามนั่นเองครับโอเคก็เกรดหนึ่งก็เป็นตรงนี้ไปไปพบกับเกรดสองกันบ้างโอเค
เกรดสองนะก็จะมี Liberator แห่งครุยแอสการ์ดหรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่าพี่พระอภัยมณีของเรานั่นเอง
พี่พาพี่พาไทย อ่าตี
จะมาช่วยในการแบบว่าเรียกพวกจากบนสุดของกอง ก็แล้วแต่ว่าจะได้เป็น
อ่า
trigger อะไร
ก็ตีฮิตคว่ำหนึ่งเรียกมาอย่างนี้
แล้วก็
ไป
Liberator Saren Trumpeter
อ่าเป็นตัวก็ที่เก็บอะไรนะเก็บมาได้เบจากดอกปะ
drop drop จาก drop หรือ soul แล้วก็กลับเข้ากองแล้วก็สับออกมา
โอเคเป็นตัวที่เรียกคืนเด็กนั่นเองว่างั้น
อ่า แล้วก็ขาดไม่ได้คือพระเอกของเราก็บัสเตอร์เบด
บัตเตอร์เบด
ใส่สี่ใบ
เป็นลิเบเรเตอร์
บางคนจะงงว่าทำไมไม่ใส่เออ เออบัคเกา Liberator ก็คือถ้าใส่บัคเกาเนี่ย
ฮะ
มันจะเราต้องเลือกว่าจะเอาอะไรออกระหว่างโซลอนกับ ไอ อะไรวะโซลอนกับอีกตัวนึงชื่ออะไรวะสีสีขาวอ่ะชุดสีขาว
อะไร อ๋อเบลินอ่า
ใช่แต่ต้องเลือกเพราะว่า ไอ้นั่นมันก็ดีนะ แต่มันต้องตีฮิตไง เพราะว่าบัตเตอร์เบดเราไม่ค่อยได้ใช้ช่วงกลางๆเท่าไหร่
อ่าเอาเอามาใช้กับคอจากเด็ก
ใช่
โอเคต่อไปก็จะเป็นเกรดสามอันนี้ก็เกรดสองทั้งหมดก็ใส่เท่านี้ต่อไปจะเป็นเกรดสามบ้าง
เกรดสามนะ Break Ride ใส่สามใบ
อ่าทำไมครับทำไมถึงใส่สาม
ใส่ออกใส่สี่อ่ะ ออกเยอะไป แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
อืมเพราะว่าปกติมันมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมโมนัส
ใช่ แรงอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปก็
อ่า
Liberator
อัศวินรบรบอัปเดต
ลืมชื่อไปได้ไงวะ
อ้าวแล้วทำไมใส่ที่สองอ่ะ
ฮะ อ่าถ้าจะใส่ตัวนี้สี่
อ่า
ถามว่าออกเยอะไหม เยอะ เยอะมาก ก็เลยจะใส่มาสองใบ จริงๆก็
อ่า
ตัวนี้จริงๆ ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะ
อืม
คือจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้ ใส่เป็นเอ่อเซนิสก็ได้แต่เซนิสอ่ะ
อ่า
คือเทคมันจะเกิดตอนเอ่อ
โจมตีมั้งครับ
โจมตี แต่เทคเนี้ยมันเกิดตอน main phase ไง ตอนที่โซเวีย call ลงมา ก็ใช้ตัวนี้แทนได้
อ่าโอเค
แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นเซนิสก็ได้นะ
อ่า
ก็ต่อไปก็
เป็น
Liberator Monarch Sanctuary Alfred นะครับผมใส่สามใบ
อ่า ก็
เฮ้ย อย่างที่บอกใส่สี่เยอะไป ใส่สองก็จั่วไม่ขึ้น
น้อยไปอ่า
ก็เลยใส่สามไปเลย
อ่า
โอเค
ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์แล้วสำหรับ อ่าใครที่อยากจะปรับแต่งตรงไหนก็ปรับแต่งได้เลยเพราะว่านี่เป็นแค่อ่าการทำให้ดูเท่านั้นว่าเราจะจัดยังไงสายนี้เอ่อเราแบบของผมนะฮะว่าจะเล่นยังไงให้มันโอเคสำหรับใครที่อยากจะปรับแต่งงานก็แล้วแต่เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายบาย